เอ้ยพวกมึงเป็นวันไม่ทำเหี้ยกันเลยไงเอาแต่แซะชาวบ้านอ่ะไอ้ควายคิดว่าเฟี้ยวมากที่ทำอย่างเงี้ย สะถุนทำไมใส่สูทแอคในควายวะ พวกมึงแต่ตัวก็ไม่เก่งไอ้หรอกกระจอกชิโง่
This is
ไอ้เชี่ย
กูไม่รู้ว่าทำไมมึงมันชอบแอคเกิดเรื่องเหี้ยอะไรอย่ามาอวดอย่ามาแซะ
ได้ครับ
พอเขาจะจบมึงก็เสือกกลับมาแวะคนนี้โคตรจะรำคาญตัวไอสัตว์ลูกขี้แซะ
ว่า
เอาเรื่องในกูกลับไปฟ้องมาอีกแหละ
แม่จ๋า
กูไม่อยากด่าตัวไอสัตว์ลูกขี้แพะพวกอะไรกระโปกเอาลูกอมกูไปแทะพวกกันเกรียนพวกมึงมาแล้วกูจับกูดังแปะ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 กูตบกับบ้านพวกมึงลั่นแปะไอพวกเฮียเนี่ยแม่งดูโง่ดีกูเลยขอเสียบทีให้แม่งดังจ้ายะจ้าจ้าจ้ากูเดินหยิบมีดแทงแม่งสุดแม็กเลือดหมดกระบาลพวกแม่งพอดีหุบปากเหี้ยเหี้ยแล้วไปดูดนมแพะเอ้ย
พี่เคยชนะเลยอะ เชี่ยวเก่งชิบหาย จับนานแล้วพวกมึงอะ ใส่สุดเลยละกัน
ยิงจากกระบาลให้พวกมึงได้จดจำฝังไปข้างในเหมือนกระสุนมีพลังแหวกไปที่หัวถึงสมองพวกกำกำและกระตุ้นมันสักทีกูจะได้มีพลังสมองพวกมึงแม่งก็เหมือนกันสติสตังพวกมึงแม่งก็เหมือนกันโชว์เรื่องโง่ๆที่พวกมึงนั้นเคยทำเหมือนกับว่าพวกกูสุดและทุกคนต้องจดจำ
ให้น้องมึงมาด่ามาแจงกูดิ
เด็กกูฆ่ากันเป็นศพไรญาติไอ้เชี่ยพวกมึงก็จอกไรค่าถ้ากูมีปากฉลามกูจะฆ่าให้หมดสูตรขาวสูตรดำกูจะล่อให้หมดเลยเชี่ยหรอกว่าแก๊งไหนกูไม่สนหรอกว่าเป็นใครพี่กูบ๊อบบี้นั่นมันตัวเปิดไม่เชื่อก็เข้ามาเสิร์ฟดิพวกมึงมันเด็กหัดบับมึงเจอพี่แหนมแม่งโคตรจะ toxic กูไม่กลัวหรอกลุยแป๊ะก็มาดิกูจะตบดังแจ๊เลยเชี่ย
ให้พอแล้วเดี๋ยวกูต่อยเองไอ้เหี้ย
คุยไรเป็นคุยไรร้องหวยหวนเป็นคุยไรทำทรงเดินตรงสายกลางโดนแหวกกับบานแหกปากทำคุยไรข้องใจมึงข้องใจและดูเหมือนมึงจะข้องใจถ้ารอบที่แล้วไม่สุดเรียกพวกมึงหยุดหุบปากทำคุยไร
ทรงผมแสกกลางของมึงไม่ได้เฟี้ยว หัวของมึงดูไปมันกระเจียววันๆโชว์โง่ความเก่งไม่ได้เกี่ยวเดินหน้าเลยก็มาแต่กูเตะให้หน้าเลี้ยวเลยไอ้เหี้ย
กูไม่รู้ว่าทำไมมึงมันชอบแอคเกิดเรื่องเหี้ยอะไรอย่ามาอวดอย่ามาแซะพอเขาจะจบมึงก็เสือกกลับมาแวะคนนี้โคตรจะรำคาญตัวไอสัตว์ลูกขี้แซะเอาเรื่องในกูกลับไปฟ้องมาอีกแหละกูไม่อยากด่าตัวไอสัตว์ลูกขี้แพะพวกอะไรกระโปกเอาลูกอมกูไปแทะหัวกันเกรียนพวกมึงมาแล้วกูจับตัวดังแปะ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 กูตบกับบานพวกมึงลั่นแปะไอพวกเฮียเนี่ยแม่งดูโง่ดีกูเลยขอเสียบทีให้แม่งดังจ้ายะจ้าจ้าจ้ากูเดินหยิบมีดแทงแม่งสุดแม็กเลือดหมดกระบาลพวกแม่งพอดีหุบปากเหี้ยเหี้ยแล้วไปดูดนมแพะคุย